คุยดีๆก่อนสิ
จะคุยดีๆอะไร
คืองี้รู้สึกดีมากที่เวลาเราอยู่ด้วยกันมันดีมาก
ตอนไหน
ไม่ว่าจะตอนไหนก็ตามแต่ แล้วรู้สึกเหมือนกันไหม
รู้สึก อยากเปิดหน้าไง
ขนมหวานแล้วมึงเป็นใครกู skirt on the right เด็กๆบอกกูเทชิบหาย so fucking shit กูอันตรายอย่าเป็นเหมือนกูไม่ได้อย่ากว่าจะ fly ไม่ง่ายอย่า fivem on the
นี่ค่ะเดี๋ยวนี้มันอยู่ทางนี้ คนที่อยากแต่งด้วยไม่ขอวะคนที่ไม่อยากแต่งแม่งก็ตื้อจังเลย
ไม่เอาของมาตี
ให้หนูเริ่มก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
มีอะไรว่ามา
ขอโทษกับทุกสิ่งเลย
ขอโทษเรื่อง
ที่ทำไม่ดีขอโทษที่ไม่ค่อยดีขอโทษที่ไม่เคยทำอะไร
ไปแต่งกรอะไรมาอีกเนี่ย
ขอโทษที่ไม่พิเศษขอโทษที่เป็นได้แค่คนคนเดียวที่แอบรักเธอ
บ้านอยู่แค่คลองแสนแสบหรือไงมันเน่าขนาดนี้เนี่ย
ขอโทษที่ผ่านมาไม่เคยใส่ใจ
อืมอารมณ์ไหนกันล่ะนี่
จะพูดอะไรก็พูดมาเร็วๆอย่างกับตะกึกตะกัก
ลูกนั้นอะใกล้ละลูกนั้นอะสีส้มอ่ะใช่ใช่เล็งลูกนั้นอะ
ยุ่งแทงลูกไหนก็เรื่องของไอดิหลบด้วย แล้วจะคุยอะไรก็พูดมาสิ
ก็พยายามพูดอยู่นี่ไง
โอ้ยเฮียมันอ่านบทอะไรในโทรศัพท์แน่เลยโอ้ยกูเหลือเชื่อกับพระเอกคนนี้ปะ
อืเราสองคนเนี่ยพอจะมากลับมาคุยกันดีๆเหมือนเดิมได้ไหม
ถามพ่อไอ้ไหมเดี๋ยวพ่อไอ้ก็อยู่ตรงหน้าเห็นหัวผู้ใหญ่บ้างปะ
คุณพ่อว่าไงครับถ้าผมจะขอโอกาสอีกครั้ง
หลบหน่อยเห็นไหมคนกำลังแทงนุกอยู่ แต่ดีค่ะอ๋อลงแล้ว
คุณพ่อจะว่าไงครับผมขอโอกาสอีกครั้งได้ไหมขนม
อะไร
พ่อไม่คุยด้วยอ่ะ
เขาไม่คุยด้วยไง เดี๋ยวนี้ค่ะเดี๋ยวหนูมานะคะรถจะลบ
ขนม
ว่า
เมื่อกี้ก็พยายามคุยดีกับแดดดี้แล้วอะแต่เขาไม่คุยด้วยอะไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจเราหรือเปล่าเนี่ย
เยอะเลย
ไปพูดอะไรไว้อะ
เทียบ
ทำไมพูดแบบนั้นน่ะ
พูดแบบนี้แหละ <sighs> ก็คุยสิเรื่องอะไรล่ะมีเรื่องแค่นี้เหรอ
คุณพ่อครับผมขอโอกาสอีกสักครั้งขอให้ผมได้พิสูจน์ตัวเอง
ต้องพิสูจน์อะไรอีก
พิสูจน์รักแท้
รักแร้ยังไม่แห้งเลยมาพิสูจน์รักแท้
แดดดี้ผมขอโอกาสนั้นได้ไหม
โอกาสอะไรของเองวะ อะไร
เขาไม่คุยอะ
ก็แดดเป็นอย่างนี้แหละ
ป้า
หุบปากจะคุยกับไอไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ก็นี่ไงมาขอโอกาสไง
โอกาสอะไรคิดว่าตัวเองจะทำอะไรได้
ทำได้ทุกอย่าง
โอ้
ที่ผ่านมาเรารู้ตัวดีว่าเราทำเลวทำชั่วไว้แค่ไหนนี่ขนม
อะไรโอ้
ให้โอกาสไออีกสักครั้งสิ
นี่ที่ไอคุยอยู่ด้วยเนี่ยคืออยู่เป็นคนนะเข้าใจปะ
ใช่ไงคนรักใช่ไหม
มโนอะไรเนี่ย
ก็ที่ไอมาคุยกับยูเนี่ยเพราะไอรู้สึกผิดไง
นี่ถ้าไอเป็นเห็นเป็นหมาเนี่ยไอน้ำสาดแล้วนะรู้ไหม
แล้วสรุปคือให้โอกาสใช่ไหม
อะไร โอกาสอะไรพูดเองเออเองอยู่คนเดียวเนี่ย
โอกาสที่จะพิสูจน์ตัวเองไง
กูท่อปะ
ขอโอกาสได้ไหมเนี่ย
<sighs> จะเอาอะไรกับไอวะถามจริง
โอกาส
เอาโอทีไปก่อนได้ไหมจะได้ไม่ต้องว่าง
ไม่เอาเอาโอกาสสรุปได้ไหมเนี่ย
โอ้อะไรเนี่ยคนแทงพูอยู่ ปวดหัวหนูไปทำอะไรให้เขาอยากแต่งงานกับหนูขนาดนี้วะไม่เข้าใจเลยวะ ถามจริงนะนี่คุณจะไม่เอาเวลาไปทำอะไรอย่างอื่นเลยเหรอจะมีเวลามาให้ไออย่างเดียวใช่ไหมหรือว่ายังไงไออยู่กับพ่อไอวันเนี้ยมีอะไรอีกไหม
ใช่ ขนมฟังนะเว้ยข้ารักเองเว้ย
ปัญญาอ่อนหรือเปล่าเนี่ย
ถามว่าไงครับ
คืออย่างนี้
อะไร
เรารู้สึกดีว่ะ
ดีอะไรก่อน
ว่าไงเออ
รู้สึกดีอ่ะ
ดียังไง
กับคุณไงโคตรชอบคุณเลยว่ะ
เป็นบ้าสมองไม่ปกติมันกระทบกระเทือนควรพบแพทย์นะไอให้เงินไปหาหมอไหม
พูดจริงๆนะเนี่ยจากใจจริงๆเลยนะ
อะไร อ๋อชอบว่างั้นได้คือจะเอาอย่างนี้ใช่ปะ
ใช่ ไม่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 เอาอย่างนี้
ได้
ไม่ไม่คุยกันดีๆสิเขาจะต่อยผมแล้วครับแดด
ใช่
ช่วยช่วยไปก่อน เออ คุณ
จะเอาอะไรอีก
ไม่ไม่
ฮะ
แดดแดดแดด
จะเอาอะไรอีก
แดดแดดครับช่วยผมด้วย
จะเอาอะไร
คุยก่อนสิ
คุยอะไร
นี่ก็บอกความในใจแล้วนี่ไงนั่นไปต่อยโดนแดดอะกระเพกเลย
อันนี้เจ็บไหมคะ ถอยออกไป
คือก็บอกไปแล้วไงความรู้สึกอะความรู้สึกดีๆคุยดีๆก่อนสิ
พูดเสร็จ
จะคุยดีๆอะไร
คืองี้รู้สึกดีมากที่เวลาเราอยู่ด้วยกันมันดีมาก
ตอนไหน
ไม่ว่าจะตอนไหนก็ตามแต่ แล้วรู้สึกเหมือนกันไหม
รู้สึก อยากเปิดหน้าไง
เฮ้ยคุยก่อนดิแดดแดดแดดช่วยห้ามหน่อยครับแดด แดด เฮ้ย
จะเอายังไง จะไปจากตรงนี้ดีหรือจะไปนอนโรงพยาบาล
ไปก็ได้
ถอยออกไป
แต่ ที่พูดมานี่คือเรื่องจริงนะ
เรื่องจริงอะไร
ข้ารักเองสุดหัวใจเลยอะ
อยากพิสูจน์รักว่างั้น
ใช่
ไปให้มันพ้นพ้นหน้าดิ
ไปก็ได้แต่อย่าลืมที่บอกนะข้ารักเจ้า สุดหัวใจเลยล่ะ
ไม่ต้องไปหรอก
เฮ้ย เฮ้ยอย่าดิเฮ้ย
หมั่นไส้แล้ว
แดดครับช่วยด้วยช่วยด้วย
ให้หมอมาเอาไปทีดิเอาไปรักษาสมองดิ ไปหาหมอซะ แล้วเลิกบ้า คุณล้นพาเพื่อนคุณล้นไปรักษาด้วยค่ะ
อ๋อเขาสรุปว่าเหรอตายแล้ว ผมว่าก็ใจร้าย
อยู่กันนานจริงๆโต๊ะนี้
เดี๋ยวนี้แทงคนเดียวสนุกไหมคะ
ขนมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวมาเล่นสนุกกับป้าเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อืม
วันนี้มันเกิดพ่ออ่ะก็เลยอยู่กับพ่อเพื่อนพี่เพิ่งไปเมื่อกี้อะค่ะหมอน่าจะมารับละมั้ง
อ๋อ โอ้ย ใครอ่ะ
คุณแต่งกองไง
สั่งสอนมันเยอะๆหน่อยนะช่วงนี้ปวดหัวกับมันมากเลยเอาให้หนักเลยนะครับคุณขนม
ฮะเหรอคะ
ครับจัดให้เต็มนะครับ
ปวดหัวค่ะเขามาขอโอกาสอะไรไงเราก็ไม่รู้เนี่ย
ใช่ครับ เออก็คุณขนมก็เคลียร์ไปแล้วผมปวดหัวแล้วผมก็เลยออกมาใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายดีกว่ายังไงก็
ต้องทำยังไงอะคะถ้าไม่แต่งงานกับเขาเขาไม่ยอมหยุดอะ
ฮะแต่งงานกันเลยเหรอครับ
ก็เขามาพูดแบบนั้นน่ะเขาจะแต่งกับอะไรให้ได้เลยอะ
อันนี้ก็ เดี๋ยวให้คุณขนมตัดสินใจกันเองดีกว่าผมไม่รู้จะทำยังไงกับมันแล้วเหมือนกันปวดหัวปวดหัวจริงๆเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะ
โอ้ ค่ะ
ครับสู้ๆครับขนม
ค่ะค่ะ
<laughs> ครับผม
เดี๋ยววันนั้นก็เสียงคางคก เสียงเขียด เสียงกบ วันนี้เสียงจิ้งจกมาแต่ไกลเลย
อยากไปโรงพยาบาลอ่ะ
ไปค่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวหนูพาไปโรงพยาบาล
ขอโทษ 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 โอกาส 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 โอกาส
ไหนๆเราก็มาตรงนี้แล้วเดี๋ยวนี้คะหนูขอคุยกับเดี๋ยวนี้ก่อนได้ไหมหนูควรจะทำยังไงดีอ่ะหนูไม่รู้ว่าหนูต้องทำยังไงอ่ะ
หนูก็ไม่ต้องสนใจเขาไง
โหหนูว่ามันไม่จบไม่ง่ายหรอกค่ะเขาขวางทุกอย่างเลยเขาจะแบบถ้าหนูไม่สนใจค่ะ
เขาแค่เล่นสนุกเฉยๆอะไม่มีคนเล่นด้วยเดี๋ยวเขาก็ไป
แต่เขาเป็นเพื่อนกับลุงหนูเลยนะ
หนูก็บอกลุงหนูสิว่าลุงหนูเขาว่าไงเขารู้ไหมอะ
รู้ค่ะเขารู้หมดแล้วแต่เขาอยากให้หนูแต่งงานกัน
แต่งทำไมอะ
หนูอธิบายไปหมดแล้วอ่ะ
ก็หนูไม่ได้อยากแต่งไงง่ายๆเขารักหนูเขาจะไม่ให้หนูแต่ง
แล้วหนูก็ต้องเจอปัญหาแบบนี้ทุกๆวันนะคะ
เดี๋ยวเขาเอาไปอยู่ได้ไม่นานหรอก
เขาก็ทำร้ายหนูทางอ้อมอยู่ดี
ไม่ต้องสนใจเขาหรอกถ้าหนูไม่สนใจเขาเขาก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
แล้วเขามาทำร้ายคนรอบตัวหนูแทนเนี่ยนะคะ
เขาทำอะไรคนรอบตัวหนู
ก็เวลามีใครมาจีบเวลามีใครมาคุยกับหนูเขาก็ไปทำร้ายคนนั้นน่ะ
เฮ้ยเขางอแงจังหนูบอกลุงหนูหรือเปล่าว่าเขาทำงั้นอะ
หนูไม่มีหลักฐานมากพอแต่หนูรู้ว่ายังไงเขาก็ต้องเป็นคนทำอยู่แล้ว
บางทีคนที่จะมาจีบหนูเขาอาจจะกระทืบให้ก็ได้นะ
เมื่อวานมีคนมาสารภาพรักหนูค่ะ
คนไหนอะ
คนที่สอนอาม
ฮะคุ้นๆอะที่เขาเดินพี่หญิงต่อยตายในอินเลียวป่ะ
อืม
ถ้านะจำไม่ผิด
ไม่ใช่มั้งคะ
เห็นไปกับอัปเปอร์อะใช่สอนรามที่อยู่อัปเปอร์ป่ะ
ไม่รู้ค่ะทำไมเหรอคะเด็กนี้ไม่โอเคกับเขาเหรอ
เปล่าเหมือนเขาเคยมาเรียนในอินเลียวอะแล้วโดนผู้หญิงรุดต่อยตาย
มันอาจจะเป็นอดีตไปแล้วค่ะตอนนี้เขาน่าจะเก่งขึ้นแล้วมั้งคะ
ไม่รู้สิครับ
ทำไมเด็กนี้ถึงต้องบอกว่าไม่คู่ควรกับหนูด้วยอ่ะ
ฮะ
หมายถึงอะทำไมใครๆเด็กนี้ต้องบอกว่าใครๆก็ไม่คู่ควรกับหนูด้วยแล้วคนที่คู่ควรกับหนูมันคือใครล่ะคะ
หนูก็รู้นี่
คนนี้หนูท้อแล้วอาจจะคู่ควรก็ได้ค่ะแต่มันก็คงเป็นไปไม่ได้ค่ะแบบนี้หนูทำหน้าที่แม่ส่วนเขาทำหน้าที่พ่อแค่นั้นก็พอแล้วหนูไม่มีเวลาให้เขาเขาไม่มีเวลาให้หนูเราสองคนไม่มีเวลาให้กันมันน่าจะไม่ต้องอธิบายอะไรแล้ว หนูคงไม่ไปวิ่งตามใคร หนูคงไม่มีเวลาขนาดนั้นหรอกค่ะ
อืม
ที่จะต้องไปวิ่งตามคนที่เขาไม่ได้รัก
นั่นแหละทุกอย่างเป็นบทเรียนหนูก็แค่จำไว้
หนูไม่อยากมานั่งเฝ้ารออะไรที่มันลมๆแล้งๆที่มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ
แล้วหนูเจอคนที่มันเป็นไปได้แล้วเหรอ
หนูดูแลตัวเองได้แค่นั้นน่าจะโอเคที่สุดแล้วมั้งคะ
ใช่ หนูดูแลตัวเองได้ก็พอแล้ว
แล้วแต่นี้พูดอะไรอะคะตอนนั้นที่เดี๋ยวนี้พูดว่าแล้วโรเบโตให้แต่งเหรอแล้วเขาเกี่ยวอะไรด้วยอะคะ
ไม่คิดว่าจะมีคนกล้ายุ่งกับหนู
แล้วทำไมหนูต้องอยู่ในกรอบ ทำไมหนูต้องอยู่ในกรงเหรอคะ
ไม่ใช่ ไม่มีใครเหมาะสมพอหนูคิดว่าหนูเจอยังอะคนที่หนูอยากอยู่ด้วย
หนูกำลังคิดอยู่ค่ะว่าหนูรู้สึกแบบนั้นจริงๆใช่ไหม หรือแค่กำลังรู้สึก สับสน กับตัวเองหรือแค่
หนูแค่ใช้ความรู้สึกแรกอะอย่าไปคิดอะไรเยอะเลยไม่มีใครเก่งเรื่องความรักหรอกหนูไปทำธุระกี่โมงครับ
เดี๋ยวรอส่งเดี๋ยวนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ทำธุระก็ได้เดี๋ยวแดดก็ไปแล้ว
หนูอยู่กับแดดก่อนค่ะ
อยู่ที่นี่แบบมีหนูดื้อไหมอะ
มันมีไม่ค่อยมาหรอกค่ะ
ใช่คนมาจีบน่าจะเยอะแล้วสิ
ไม่หรอกค่ะอยู่กับหนูหนูไม่ค่อยให้ใครมาจีบหรอก
ใช่เปล่า
ไม่รู้ค่ะหนูไม่ได้อยากมีพ่อไหม ทำไมเหรอคะเดี๋ยวนี้ห่วงมามีเหรอ
เปล่า แต่นี้จะไปห่วงอะไรได้เขาแก่ขนาดนั้นแล้วอย่าให้ใครต้องมาเจอคนแก่ๆเลย
แต่นี้อมยิ้มอะไรหรือเปล่าคะ
อืมเปล่าครับ
แล้วกับพี่ไอเป็นไงบ้างคะ
ไอไหนไม่รู้จัก
อ้าวสรุปยังไงคะ
ใครอะ
กุ๊กกิ๊กของเด็กนี้ไง
ไม่มี
ไม่มีก็ไม่มีค่ะ
ก็ไม่มีไง
โอเคไม่มีก็ไม่มีค่ะ
ก็หนูบอกไม่อยากมีแม่ใหม่
อ้าวก็หนูก็ไม่ได้ห้ามความสุขของ daddy
ก็ไม่มีไงก็เชื่อฟังหนู
อ้าวทำไมอยู่ๆวันนี้มาเชื่อฟังหนูล่ะคะ
แล้วไม่ดีเหรอ
หนูจะรู้ได้ยังไง
ก็วันแรกหนูบอกว่าหนูจะมีเดี๋ยวนี้จะมีแม่ให้หนูเต็มเมืองไม่ได้นะ
สรุปผิดที่หนูเหรอ
ก็หนูบอกวันแรกที่เราเจอกัน
โถแดดนี้หนูไม่ได้หมายความว่าอย่างไงคือ daddy จะคบกับใครก็ได้ค่ะแต่หนูแค่ไม่ยอมรับเพราะเป็นแม่เฉยๆเพราะหนูอยากให้ daddy แต่งงานกันก่อนแล้วก็
ไม่เอาอะเดี๋ยวนี้เชื่อคำแรกที่หนูพูด
กูรับจบเฉย
หนูเป็นคนพูดเอง
โห daddy คะหนูห้ามความรู้สึก daddy ไม่ได้หรอกค่ะถ้าเกิดว่า daddy มีความสุขหนูก็ยินดีด้วยหนูก็แค่เป็นลูกหนูไม่ใช่เจ้าของชีวิต daddy สักหน่อย
ได้งั้นเอาเมืองละคนไหม
ไม่เอาเอาคนเดียวเอาคนเดียวแล้วจริงจังแล้วก็แต่งงานโอ้มามีจุ้งจีจะแต่งงานวันที่16นี่คะอีก2 วัน
ใช่น่าจะใช่นะแต่งที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ค่ะหนูยังไม่รู้เลยว่าสถานที่ที่ไหนอันนี้ไม่รู้เหรอ
ยังไม่ได้ถามเลยครับแต่เห็นแล้วแหละว่าของแดดจะแต่งที่ไหนอะ
แดนมีหรือยังล่ะคะแดนจะแต่งกับคนไหนคะ
เอ้า หนูอยากได้คนไหนล่ะหนูไปชี้มาเลย
ไม่อะถ้าชี้ไปแล้วแดดดี้ไม่รู้สึกอะไรหนูไม่เอาดีกว่า
เอ้าคนไหนอ่ะ
เอามามี
ฮะ
คนเดียว
งั้นหนูต้องไปบอกมามีนะไม่ใช่แดดอี
หนูจะเห็นมามีใส่ชุดแต่งงานคนเดียวเท่านั้น
งั้นหนูต้องไปบอกมามีหนูแล้วแหละ
เพราะว่าหนูเป็นคนรักใครแล้วหนูก็รักคนเดียว
ขี้โม้
จริง
ขี้โม้
จริง
ขี้โม้
จริง
หึ ไม่บอกมามีหนูสิ
หนูเอาแค่หม่ามีคนเดียว
แต่มามีหนูเขาบอก Happy Birthday คนแรกเลยนะ
พ่อก็แสดงว่าเขาใส่ใจไงคะ daddy ก็เลยอมยิ้มอยู่แบบนี้ไง
เปล่าน่าจะกดผิดอ่ะ
กดผิด
ใช่
อะไรคือกดผิดคะ
แล้วกดผิด
กดผิดคืออะไรคะ daddy
จิ้มจิ้มผิด
จิ้มจิ้มผิดคืออะไรคะ daddy
ช่างมันเถอะ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่า daddy จะแต่งงานกับใคร หนูก็จะให้ daddy แต่งงานกับมามีแค่คนเดียวเท่านั้น daddy โอเคไหมอะคะ
มันเป็นไปได้ยากเรื่องแบบนี้มันตัดสินใจคนเดียวไม่ได้หรอก
น่าเห็นไหม และ daddy ก็บอกว่าให้หนูชี้มาเลย และ daddy จะพูดทำไม
แค่หนูบอกแท้แต่หนูไม่ได้ไปบอกมามีหนู
ก็เดี๋ยวหนูจะบอกมามีให้ด้วยไงคะ
อ๋อเดี๋ยวมามีหนูก็จะบอกหนูเอง
ไม่หนูจะไปบอกมามีพรุ่งนี้หนูจะบอกมามี
นั่นแหละ
ว่า daddy อมยิ้มเวลาพูดถึงมามีอยู่เลยแสดงว่า daddy ก็ยังรักมามี
เดี๋ยวมามีก็จะให้คำตอบหนูเอง
มามีก็บอกว่ามามียังกอดลูกอยู่เลย ยังกอดลูก ยังกอดแมวอยู่เลย ยังกอดแมวที่ daddy เอาไปเลี้ยงที่บ้านมามีอยู่เลย
หึ
เออ
อ่ะ
<laughs> ก็มามีบอกหนูแบบนั้นน่ะ
หนูจะรู้คำตอบเอง ถ้าหนูไปคุยกับมามีหนูก็จะรู้คำตอบเองแหละ
ก็มามีบอกหนูแบบนั้นน่ะ
ขี้โม้เรา
เดี๋ยวนี้จะไปพักแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
ได้เวลาพักแล้ว
ฝันนี้นะคะเดี๋ยวนี้
ไม่
เอา
หนูแย่งกอดมามีอ่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ไปก่อนกันที่บ้านก็ได้ค่ะ
ไม่
อ่ะหนูต้องทำยังไงคะ
ไม่
เอาเดี๋ยวนี้หนูไม่รู้อ่ะ หนูไม่ได้แย่งหนูออกมาแล้ว ให้เดี๋ยวนี้กับมามิกอดกันด้วยซ้ำ
ไปแล้ว
เอาหนูรักเดี๋ยวนี้นะคะ
ขี้โม้ขี้โม้
เดี๋ยวนี้จะรีบกลับบ้านไปเลี้ยงแมวใช่ไหม
ขี้โม้ไม่มีแมว
เอา
ขี้โม้
เดี๋ยวนี้มาห่วงมามิกับหนูเนี่ยนะ
<laughs> นอนแล้วนะ
เอาจะกอดก็ไม่ได้กอดเอาพ่ออะไรของพ่อเนี่ยเดี๋ยวนี้หนูขอกอดก่อน
ให้สองที
หนูรักเดี๋ยวนี้นะคะ
ขี้โม้
อ้าวอะไรของพ่อวะเนี่ย
ปากชมพูนะเข้มเกินไปหรือเปล่า
จางสุดแล้วนะคะอันเนี้ย
จะเอาสีชมพูหรือจะเอาสีแดง
เอาสีชมพูค่ะ
โอเคสีชมพูต้องลบออก
เดี๋ยวนี้ค่ะหนูโตจนเป็นบอสแก๊งแล้วนะคะลูกเป็นขบวนแล้วนะคะนี่จางสุดแล้วนะคะเดี๋ยวนี้
อยู่กับแดดหนูก็เป็นเด็กอยู่นี่ไปแล้วนะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ รักหนูนะ
หนูก็รักเด็กนี้ค่ะ
รักมามีหนูด้วย
รู้ค่ะหนูรู้